ลักษณะชีวิตของการชอบถวายชอบช่วยคน ลองคิดภาพวันจันทร์คุณช่วยคนสวรรค์เปิดออกรับเป็นเครื่องบูชาสวรรค์เปิดไหมครับเปิดฟึบวันอังคารเปิดไหมครับ ฟึบวันพุธเปิดไหมครับฟึบ วันพฤหัสเปิดไหม เปิดไปเปิดมาเปิดไปเปิดมาพระเจ้าบอกทูตสวรรค์ไม่ต้องปิดแล้วละกันบ้านหลังนี้เปิดตลอดเลย หัวใจของเขาอยู่เพื่อคนอื่นจริงๆหัวใจเขาเหมือนพระเจ้าจริงๆ เพราะว่าพระเจ้ารักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อโลก ที่เรารักพระเจ้าองค์นี้ไม่ใช่เพราะพระองค์มีฤทธิ์เดชไม่ใช่เพราะพระองค์ให้พรเท่านั้นแต่หัวใจของพระองค์เป็นหัวใจแห่งการให้ส่วนที่รักที่ดีที่สุดก็คือลูกของพระองค์กับมนุษย์คนบาปชั่วๆอย่างเรา พระองค์จึงบอกว่าผู้ที่มีหัวใจดึงดูดพระลักษณะของครอบครัวของพระเจ้าก็คือเขาอยากที่จะเปิดสวรรค์โดยการให้ออกแด่พระเจ้าเช่นเดียวกัน อาเมน ฉะนั้นวันนี้ผมไม่รู้ว่าท่านเผชิญกับอะไรอยู่อะไรที่มันติดแป๊กทุกคนหามา